I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ บี บี ซี ยืนยันโรมาโน่คอนเฟิร์มหงส์ปิดดีลโกนาเต้ บี บี ซี สื่อเจ้าดังที่น่าเชื่อถือมากที่สุดของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าลิเวอร์พูลมีความต้องการที่จะคว้าตัวอิบรอฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีของอาบาเลซิกไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จริงและใกล้ที่จะปิดดีลเต็มที่โดยหลังจากที่มีปัญหาปราการหลังตัวกลางบาดเจ็บยกแผงในซีซั่นนี้นะครับซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับลิเวอร์พูลจนทำให้หมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างรวดเร็วซึ่งล่าสุดเป็น บี บี ซี ยืนยันเองและฟาบริซิโอ โรมาโนเจ้าพ่อตลาดแห่งการซื้อขายก็คอนเฟิร์มนะครับว่าดีลนี้ใกล้จะสำเร็จลุล่วงและตัวของโกนาเต้ก็อยากย้ายมาเล่นกับหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นสื่อแรกก็คือ The Atlantic อีกหนึ่งสื่อกีฬาเจ้ายักษ์ใหญ่ที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดก็ได้รายงานก่อนนะครับว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังพยายามสรุปข้อตกลงกับอาบาลิซิกเพื่อคว้าตัวโกนาเต้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์และคืบหน้าไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยตัวนักเตะนะครับมีค่าฉีกสัญญากับต้นสังกัดมูลค่า สี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งล่าสุดก็เป็นฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันอีกครั้งนะครับว่าหงส์แดงใกล้มากแล้วที่จะปิดดีลโกนาเต้ ส่วน บี บี ซี นะครับก็ได้เผยอีกนะครับว่าลิเวอร์พูลยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะใช้ออปชั่นในการซื้อขาดโอซานคาบักกองหลังดีกรีทีมชาติตุรกีในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ยืมมาจากชาลเก้ศูนย์สี่ตั้งแต่เดือนมกราคมใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้หรือไม่เพราะณตอนนี้ลิเวอร์พูลใกล้ที่จะได้ตัวโกนาเต้โดยราคาออปชั่นซื้อขาดของโอซานคาบักจากทีมราชันสีน้ำเงินชาลเก้ศูนย์สี่อยู่ที่แค่ สิบแปด ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งจะเริ่มมีผลในเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปส่วนทางด้านลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับถ้าหากคว้าโกนาเต้ไปร่วมทัพได้สำเร็จก็จะถือเป็นการซื้อนักเตะจากสโมสรในกลุ่มเรดบูลส์โดยตรงเลยนะฮะเป็นรายที่สามติดต่อกันจากนาบีเกียต้าที่คว้ามาจากอาบาเลซิกและทาคุมิมินามิโนะ ที่ซื้อมาจากเลสบูเซาส์บวกนะฮะโอ้โห ก็น่าจะยืนยันชัดเจนนะครับ บี บี ซี โรมาโนและก็ดีแอตเลติกนะครับชัวร์ยิ่งกว่าชัวร์นะฮะโอ้โหก็เหลือแค่ชูเสื้อเท่านั้นเองนะฮะโอ้โหจวดพ่อแม่พี่น้องจวด ลิเวอร์พูลยังไม่หนำใจเตรียมยื่นเงิน สามสิบหก ล้านปอนด์หวังกระชากตัวมาเชล ซาบิเซอร์กัปตันทีมของอาบาเลซิกมาร่วมทีมแบบแพ็คคู่พร้อมกับโกนาเต้ สโมสรลิเวอร์พูลครับทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงไม่หนำใจกับนักเตะจากสโมสรอาบาเลซิกหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับมีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังจะปิดดีลโกนาเต้กองหลังตัวเก่งของทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกามาเป็นมาดล่าสุดก็มีรายงานมาว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ลิเวอร์พูลเตรียมที่จะยื่นเงินจำนวน สามสิบหก ล้านปอนด์เพื่อหวังกระชากตัวมาชาลซาบิเซอร์กองกลางกัปตันทีมของอาบาเลซิกมาร่วมทีมด้วยอีกคนหนึ่งหลังจากมีรายงานมาว่ากองกลางรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดแห่งทีมกระทิงแดงในฤดูกาลนี้และทางอาบาเลซิกยังไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะรายนี้ได้สำเร็จแต่ก็เชื่อว่าทางอาบาเลซิกคงจำใจที่จะต้องขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมก่อนที่จะเสียเข้าไปแบบฟรีๆถ้าหากรอจนถึงเดือนมกราคมปีหน้า โดยในเวลานี้ทางมาชาลซาบิเซอร์กองกลางชาวออสเตรียในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากสามสโมสรชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แก่ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่ดูเหมือนว่าในเวลานี้ลิเวอร์พูลกำลังกลายเป็นทีมที่มีภาษีดีที่สุดที่จะคว้ากองกลางกัปตันทีมรายนี้มาร่วมทัพ เนื่องจากตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังที่จะเปิดการเจรจาในดีลของโกนาเต้อยู่กับทางอาบาเลซิกฉะนั้นทำให้มองได้ว่าลิเวอร์พูลกำลังจะเจรจาในดีลของมาเชลซาบิเซอร์ไปพร้อมๆกันกับดีลของโกนาเต้ โดยรายงานนี้ก็มาจากสปอร์ตเบลสื่อกีฬาชื่อดังที่น่าเชื่อถือในประเทศเยอรมันรายงานมาว่าสโมสรอาบาเลซิกกำลังตกที่น่าลำบากในดีลของมาเชลซาบิเซอร์หลังจากที่ตัวนักเตะไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรและจนถึงในตอนนี้สัญญาของเจ้าตัวกำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณปีเดียวเท่านั้นซึ่งในตอนนี้ก็มีความเสี่ยงเป็นอย่างมากที่ทางอาบาเลซิกอาจจะต้องเสียกัปตันทีมของพวกเขาไปแบบฟรีๆถ้าหากการต่อสัญญาฉบับใหม่ไม่เป็นผลสำเร็จและมีความเป็นไปได้ที่ทางอาบาเลซิกอาจจำเป็นจะต้องขายกองกลางตัวเก่งของพวกเขารายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับและแม้ว่าตัวนักเตะจะเหลือสัญญาอีกไม่มากแต่ทางอาบาเลซิกก็ไม่เต็มใจที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปในราคาที่ถูกโดยพวกเขาตั้งค่าตัวของซาบิเซอร์ไว้สูงถึง สี่สิบสอง ล้านยูโรหรือ สามสิบหก ล้านปอนด์เลยทีเดียวแม้สัญญาของนักเตะจะเหลืออีกเพียงแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้น โดยทางบิลนะครับก็ได้รายงานต่อไปว่ามาชาลซาบิเซอร์นั้นมีความเหมาะสมเป็นอย่างมากในการเป็นตัวแทนของจินนี่ไวนาดุมโดยนับตั้งแต่ที่ซาบิเซอร์ขอย้ายทีมสู่อาบาเลซิกเมื่อปี สองพันสิบสี่ เจ้าตัวก็พัฒนาฝีเท้าได้อย่างรวดเร็วและลงสนามกับอาบาเลซิกไปมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นัดโดยเจ้าตัวเพิ่งได้รับมอบปลอกแขนไปกับทีมมาจากจูเลียน นาเกสมันผู้จัดการทีมของอาบาเลซิกเมื่อไม่นานมานี้โดยผลงานในฤดูกาลนี้ของซาบิเซอร์เจ้าตัวยิงไปแล้วถึง เจ็ด ประตูและทำได้อีก หก อาซิสต์จากการลงสนามทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด เกมในทุกรายการซึ่งถือว่าฟอร์มของซาบิเซอร์ในเวลานี้กำลังเข้าฝักและฮอตมากๆและน่าจะเป็นประโยชน์กับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลคว้านักเตะรายนี้ได้อีกคน ที่มาข่าวนี้ชัดเจนนะครับว่ามาจากบิลดังนั้นน่าจะมีความน่าเชื่อถือพอสมควรที่ลิเวอร์พูลอาจจะได้ตัวมาชาลซาบิเซอร์มาร่วมทีมอีกคนต่อจากโกนาเต้และถ้าหากทำได้แบบนั้นจริงๆก็จะเป็นการปิดดีลที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งของลิเวอร์พูลและไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับโอ้โหขนคิงแอดมิน stand up อีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเจเกนคล็อปชูโกนาเต้ศักยภาพทาบฟานไดค์ กุยโดเชเฟอร์นะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของเจเกนคล็อปเชื่อว่าอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังของอาบาเลซิกมีศักยภาพเพียงพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังระดับโลกได้ในอนาคตตามการรายงานจากลิเวอร์พูลอีโคในขณะที่เซนเตอร์แบ็กในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกำลังตกเป็นข่าวหนาหูว่าเตรียมที่จะย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้อดีตเพื่อนร่วมทีมของเจเกนคล็อปซึ่งตอนนี้เป็นผู้สื่อข่าวในเยอรมนีก็ได้กล่าวถึงนักเตะรายนี้ว่ามีคุณสมบัติที่พร้อมจะเป็นแข้งระดับ world class เช่นเดียวกับเวอร์กิล ฟานไดค์ ผมคิดว่าเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์มันเป็นราคาที่ดีสำหรับนักเตะอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีและเขาก็เก่งพอๆกับดาโยอุปาเมกาโนเมื่อฟิตสมบูรณ์พวกเขาเป็นนักเตะที่อยู่ในระดับเดียวกันเขามีความสูงมีความเร็วเทคนิคที่ดีและยังมีบางอย่างที่เหมือนกับเวอร์กิล ฟานไดค์ด้วยเขาเป็นผู้นำของนักเตะฝรั่งเศสอยู่ภายในทีมอาบาเลซิกทั้งในและนอกสนามเขาเรียนรู้ภาษาเยอรมันได้อย่างรวดเร็วไม่เหมือนกับคนอื่นๆเขามีศักยภาพในระดับสูงเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมเขามีความเร็วและไม่เข้าแท็กเกิลแบบโง่ๆเขาคือนักเตะที่ฉลาดคนหนึ่งและในระยะ หนึ่งร้อย เมตรโกนาเต้ก็มีความเร็วมากกว่านักเตะของอาบาเลซิกคนอื่นๆเสียอีก ทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติที่เห็นได้จากนักเตะระดับ world class เขาผ่านบอลได้อย่างยอดเยี่ยมและมันมาจากยูเลียนนาเกนมันเขาต้องการผู้เล่นที่ผ่านบอลได้ดีโกนาเต้เป็นนักเตะที่ใช่สำหรับทีมที่ต้องการสร้างเกมจากแดนหลังและเหมาะสมที่จะมาเล่นคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์ที่ลิเวอร์พูล โอ้โหอย่างนี้ก็จำแมวไปเลยนะครับก็หาซื้อกองกลางอีกสักหนึ่งคนและกองหน้าอีกสักหนึ่งคนนะครับรับรองลิเวอร์พูลของเรากลับมาจวดแน่นอนครับฤดูกาลหน้าแฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับข่าวในเช้านี้นะฮะเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยอย่างสุภาพส่วนแอดมินนะครับขนคิง stand up ครับพ่อแม่พี่น้องและกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ